สบายดีพี่น้องผู้ น้องดำกำลังเตรียมตักข้าวให้ละสาวละบ่าวสีกิน
วนทางนั้นนะ
ยกหมอมาดาม
ผู้พูดยางมาทางนี้นี่กิน
ดามยกหมอมา
นี่นั่นตัวนี้ห้ากระเห็ด
ผัดกะเพรา อืม
ยกมา
ผัดกะเพรากุ้งหมึกบอกหรือว่าหมู หมูหมึก แล้วซาจะกินข้าวจ้าไอ้ข้าวเหนียวดอก
กินข้าวเหนียวบ่
ไม่ไหว
เอาอย่าเอาอะไรเลยนะขออย่าเอาอะไรพ่อ
อืมข่าวคือข่าวแท้ ไม่ลืมซื้อข่าวว่ามาเลย
ซื้องอนหนาซื้อเป็นกระสอบ
บอกเอามาให้ซัน
เอายังเอาเอาเอา
ไปสมควรเห็นหน้าข่าวเจ้าคุณมากกว่า
บอกอันนี้แล้วนี่แต่สาวบ่ได้เอาไหม
โอ้ปีนี้พี่นางเห็ดแปดไห้แล้วเขาลองงามเลยนะ
เอาเอา
พี่เด้นี่นะสาวนอนบ่ได้เอานี่
พอน้องมอดแม่น้องมอด
แล้วเราจะกินข้าวจ้าที่ตัว
บอ
เดี๋ยว
จะตายกินตามบังหุ่งอีกรอบเด็ก
ไปมาทาง
หน่อยโป๊ะ
สบายดีพี่น้องพี่มานั่งพี่มานั่งพี่
บักดำมา
เห็นอยู่บ่ข่าวอันรถทัวร์ใหม่นะ สบายดีพี่น้อง
จังหวัดยัง
ยกไปนะยกไปนี่ทางนั้นมันดิ
ไปตาสงสารเด็กหน่อย
เด็กน้อยไปศาสนาศึกษา
อนุบาลแน่นอนเลย
อนุบาล
นะ
อนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง
มาได้สิ
อนุบาลสอง
แม่นลงทันเนาะ
อนุบาลสาม
บายดีป่ะลุง
แล้วก็ มีพวกปอนำได้
อ้าวลืมเจียวน้ำพริก
ตายทางทนายคน
ตายเสาหา เสาหา
โหโถ
ปานนี้ยังโอ้
ไปทางศาสนาศึกษานะมันได้ไปเฮียนบอไปเที่ยวสื่อบอ
ไปเที่ยวไปเอ่อไปเฮียนฮู้แหละ
กูเขาพาไปอันนั้นนะเนาะเฮียนหูไปวัน
อืม ไปเฮียนฮู้
เรียนหมูเข้าไปตอนนั้นแต่พี่เข้ามา
อันนี้คือบวงกลางทุกที
โอ้ย
มันมีแต่เด็กน้อย
เก็บความตัวดี
ไผไหม้โลด
ตายทั้งครูตายทั้งนักเรียน
ไปเฮ็ดอะไรจังให้ไผไหม้โลดเนาะ
มันโหดนี่แหละ
เห็นแต่เขาเจ้าเอาแซ่ลงเนาะ ที่ว่ารูปเล็กน้อยไว้แล้วเพราะว่า เสียใจ
ตอนแรกนะ อ่านเบิ่งก็ได้ไว อยู่ต่างประเทศบัดแล้วเพราะว่าอยู่ใน
ไอ้คนตักทอดไอ้ดำ
อัน อนุสรณ์สถาน
จังหวัดหยังน่ะ
อยู่พาเขาลังสิต
โอ้ย
โอ้ย
มีแต่เด็กน้อย
เยื่อไปใส่นี่ เหมือนเดิม
มีแต่เด็กน้อย
คืออาบน้ำ
พ่อแม่สิบ่สอกบ่
พ่อแม่บ่ได้
พ่อแม่บ่ได้ไปนำ
ยกเลิกการอันอันนี้ซะสถานศึกษาซะ บ่แล้วเขาอีน้ำน่ะปวดขึ้นไปยังนี่ได้
มันไม่ได้ไปเห็นนั่นเห็นนี่เนาะ
อืม
อีกหน่อย
แต่ขั้วน้ำก็ได้ไปแค่โคราชแค่นั้นแหละ
ไปเที่ยว
โคราชอย่างไกลสุดกะ นั่นก็สุรินทร์ ในเมือง
ยังบ่ทันได้ไปซะ
เด็กน้อยบ่หนาเลยเนาะฮะก็ บ่ทันได้มีบุญมีบาปซ้ำ
ยังบริสุทธิ์อยู่
ยังบริสุทธิ์อยู่ก็ยังเอาไปล่ะ โอ้ย
อันนี้เอิ้นว่าอุบัติเหตุ
สบายดี
บ่แม่นเวรแม่นกรรมดอก
อุบัติเหตุแบบ บริษัททัวร์นะเนาะ
เบิดบอลดำ เบิดดิ
คนขับรถน่ะตอนนี้
เอาบ่รอด
อืม
ยังหาบ่พ้ออยู่หนึ่ง
อ้าว
เอาหน้ามันละดิ
เอาตัวรอดบ่
อืม
ผู้ใหญ่เขาสุกัน
หายไปกับหลายคนเติบได้
มันก็สิไหมน้ำหล่นแล้ว
อืมบ่ได้หมายดอก
มันกระเด็นออก
เขาลงไปแล้วเขาแตกหนี้ไปถูที่มันดิ
แต่ว่าไอ้ตายเนี่ยเขาหาคนเขาหาศพเห็นเขาลงข่าว
โพดโพเนาะพี่น้อง
โรงเรียนหนึ่งเราบอกไปนะ
อืม
ก็ไม่
โรงเรียนหนึ่งเหรอ
พวกไปอันนี้นะ
เงินหนึ่งที่ค่อยหยาบนะป้อ ตัว
คือว่ามีแต่มีแต่อนุบาลกับอนุบาลสิบอก
ป้อหา มันก็ไปทำการเบิด
น่าสิอ่อมปลาเนาะ แซ่บกว่าได้นี่ อ่อมปลาใส่ข้าวคั่วน้ำขุ่นๆ
ยังว่าเบื่อป่าเนาะ
เหมือนได้ต้มข้าวๆซะ
ไม่ใส่มะขามบ่มันเถอะ
ความเป็นกรรม
ที่เราไปหาขึ้นมะขามแล้วให้นำ
อ่อมปลามันอื่นเนาะ อ่อมโลด
มันยังไพ่กับความ
เนี่ยมะขามมันเนี่ยอร่อยเอา นมขี้ดื้อ
หลังลงหลังลง ไม่ยัง
ลังกะซีหลัง
ไม่ใช่ละ
ลังกะซีดัน
มึงตังยังดำ
อันนี้
ตักน้ำ
ดำ อะไรนุ่ม
น้องดำบอกกินปลาคอ
อืม
คนงามเลยคนหล่อ
เปลี่ยนรูปเลิกกันเนี่ยอยู่บ้านกับผู้สาวนะ
ยัง
ลูกเจต่อแตะ
อีหัวโทรมา
น่ะ มึงไม่ได้บอกเขาสิ
บอกก่อน
โทรมายังจ้ะ
ไปหับพระกูสิยาในข้าวเขาอีก
แล้ว กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
อืม
บังแก่
ก็ตัวไปไกลๆนะกว่า
มันก็บอกว่าถูกทางดำพอ
โอ้ยกำนำดึกโอ้ยไปไกลเนาะ
ใครโทรมาบ่ได้ก็อยู่แต่น้ำเตะ
อืม
พอมึงได้ประมาณน่ะ
อืม
แล้วว่าจังได
หรือว่า เออเห็นยังดอก เขา ก็เขาก็กดวางไป
ก็มักดำใหญ่กว่านี้เนาะ
ไม่ใช่เฮ้ย
มาเฮ้ย
โอ้มันในรถไฟฟ้า เขี้ยว
อ้าว เอามานั่นนี่บ่ได้จะเอาแบตบ่ จะเอาแบต
บางโมงใส่แบบให้
อืม แต่แบตใหม่
มาเฮ้ยครับ
กินแล้วกินแล้ว
มันกินยัง
เนี่ยอีกกันยัง
โอ้
จะมาเพราะว่า
แม่นบอกคุยปลาเงินถังแป้งมันเป็นอย่างมากใจหนีเขา
กินยังไง
ก็จริงเห็นเฮีย
บะ
นี่ทำเงินเพื่อปลาขาย
อืม อืมมันบ่ได้เด้อเว้ยบ่
โอ้
ไปกินได้ไหมเฮ้ย
หมื่นทำบุญ ลงทานหมูกระทะ ไม่ได้ประกาศนะ ไม่ได้ลงกันได้กิน
บ่ได้มีบุญต่อกันบ่
อืม เพราะว่าหมูกับไม่ได้ลายไปนะ สิบเก้าโล
ก็มาน้องแต้กับไปสบายน้อยน้องก็ได้กินน้ำกัน
อีแม่ที่ใส่อยู่บ้านน้อย
อีแม่จะไปคุมมันจะพอเตะเตะเนี่ย บ่
จะคือเป็นไรเนาะ กับอัน ปลาหมึกกับเก้าโล
ดำน่ะใส่น้ำน้อยหมอน
เอาแล้วมันชุกไว้
อืม
น้ำมันเดียวกินมันเบิร์ดจะดำเลย
เหมาะ
โอเคกิน
เขามีภาคอันนะ
จำสาย บ่
วรภา
ที่นอนมันก็มี เยี่ยมใช่ปะอืมอีแม่ใจมันอึด ตัวอีแม่ใจน่ะมันอึดพงวผ้านะ มันจะได้บัตรนี่วะ
สุดยอดเลย
นำไปเอาหน่อยเด้อ
โอ้เดี๋ยวดำไปเก็บมาน้ำเจ๊
มันพาว่างแล้วมันอยากเขาด่าโผมัน
โอ้ยบ่ด่าเด้อ
มือราคาสิ้นกูด่าไปแล้วรอบหนึ่ง
ด่าแล้วก็ได้ยินจัง
<coughs> นะกูสิด่าเลย มึงพาว่างก่อน
ยุนนี่ก็ยังโทรมาบ่
อืม
อิ่มแล้วฮะ
กินมันเบิร์ด
โอ้ย
กินแกงคอมันเลย
เฮาออกมากินอยู่นอกซื่อ
ขี้โมงย่อย
พักพัก
ว่าพื้นยังพอเราบ่ค่อยแข็งแห้งเดี๋ยวจะไปคุ้มเราให้เราเทศบ่
พักเนาะ มือจะหนักเนาะ
เอาว่าแค่แห้งอยู่
แข็งแห้งยังมันขึ้นแต่อบซี่อยู่ โอ้ย มึงเอามาเที่ยวน่ะ ถามจอยเพราะมันอยู่ตลอดสักสี่ชั่วโมงดีกว่า กลางคืน มือคือโตไปเที่ยวนะเฮ้ยกูด่าว่ะใส่อุซี่ใช่ปะ
อืม
มันพอเที่ยวอยู่สว่างนั่นหมู อืมสว่างนั่นเหรอย่างวะ
ไปจ้อย ไปจ้อย ไปเก็บผักกันมาละ
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาแป๊บนึง
ถึงก็คนเดียวจ้า
ย่านย่าน คุณใกล้กับแม่ยาย อัน แม่ของเทนเนี่ยมาคล้องวรผ้าเจ้า เอาคมเอาคมมันยังเอา
พวกเดียวกับพ่อแล้วน้องมาผิด
หมูสาม รวมสามสิบโล
ห่านเทิงเมียนน้ำแข็งอันบดอยู่บ่เนาะ
นี่เห็นแล้วมันจะดอม ลงมาใส่หมูหรือเปล่า
ลงมาใส่หมูแล้วจะหมูใส่นอนไว้
มากเลยนะ
เอาไปไว้ซะละ
ดูเลย ดูมากเลย หั่นหมูหั่นผัก เอาหมูลงก่อนแล้วก็พักไว้ข้างเทิง ลูกพี่บอกดำผมไปอาบน้ำ ดำพี่กีมาเลยดำ
อะไรก็
พี่กีมา ป้าส่งเงินมาใหาบ้านเนี่ย
สิบสามนาทีแล้ว ลาเลยบลุงพอกันคลิปหนาบลุงพอก็ส่งแม่น้องเท็น
บอกว่าแซ่บเนาะผัดกะเพรา
จ้างมันบ่
หนังน้ำปลาน่ะ
อย่าลืมผักเบิ่งผักส้มผักกดติดตามเด้อบลุงพอกันคลิปหนาสบายดี
พอการกินหมาอยู่วงไฮโลพี่น้อง